สวัสดีค่ะ พบกันกับร้าน Real Rider กันอีกครั้งนะคะสำหรับลูกค้าที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับวิธีการเปลี่ยนชิลแต่ง และวิธีการทำความสะอาดนวมภายในของ Shark Ridill 2 ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนชิลและวิธีการถอดชุดนวมค่ะ เรามาเริ่มที่การเปลี่ยนชิลกันก่อนนะคะ ก่อนอื่น ยกชิลขึ้นสุดค่ะ ที่ด้านข้างจะมีก้านล็อก ให้ดันเข้าและชิลจะปลดออกมาได้ง่าย ๆ ค่ะ
มันต้องดันสองอันเลยปะมันถึงจะออกพร้อมกันเลย
ทำเหมือนกันทั้งสองข้างจากนั้นดึงชิลออกค่ะ
เออ
ต่อไปนี้เป็นวิธีการใส่ชิลค่ะ เป็นชิลแต่ง ชิลนี้มีจำหน่ายที่ร้านนะคะ วิธีการใส่นะคะ สังเกตที่เขี้ยว 4 จุดค่ะ จุดที่ 1 จุดที่ 2 จุดที่ 3 และจุดที่ 4 ค่ะ ให้นำชิลประกบเข้ากับแกนล็อก กดจนได้ยินเสียงคลิก ต่อไปเป็นวิธีการถอดชุดนวมด้านในนะคะ เริ่มจากการถอดนวมแก้มโดยดึงตัวล็อก snap ด้านในออกทีละจุดค่ะ แล้วก็ด้านล่างอีกด้านหนึ่งนะคะ ต่อมาเป็นนวมกลางศีรษะ ด้วยการปลดตัวล็อกทั้งหมดค่ะ ถอดโดยการเริ่มจากท้ายทอยค่ะ วิธีการใส่นวมกลับค่ะ เริ่มต้นใส่จากตรงบริเวณหน้าผากก่อน ไล่มาด้านหลังค่ะ ตัวบริเวณท้ายทอยจะมีตัวล็อก 2 จุดค่ะ จุดที่ 1 จุดที่ 2 ต่อด้วยนวมแก้มค่ะ นวมแก้มจะมีกระดุมล็อก 3 จุดค่ะ จุดที่ 1 จุดที่ 2 จุดที่ 3 ค่ะ วิธีการใส่นะคะ สอดสายรัดคางเข้าค่ะ อีกข้างนึงทำเหมือนกันนะคะ
Real Rider นะคะจะมีทั้งหมด 2 สาขาค่ะ สาขาแฟชั่นไอแลนด์อยู่ชั้น 3 ตรงข้ามประตูเกต 9 ค่ะ และสาขารามคำแหงนะคะ จะอยู่ที่หน้าปากซอยรามคำแหง 144 ก่อนถึงโรงเรียนเตรียมน้อมค่ะ อยู่ติดกับเวสป้ารามคำแหงค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ ติดต่อด้านนี้ได้เลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดไม่อยากพลาดสินค้าตัวใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Real Rider ไว้ด้วยนะคะ ค่ะ